สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ตามรอยพระมงคลเทพมุนี ตอนที่ 1
ขอความเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัย จงบังเกิดมีแด่พระธรรมทายาททุกท่าน วันนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำเรื่อง ราวของมหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ผู้ค้นพบ วิชาธรรมกายหรือ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ให้ธรรมทายาททุกท่านได้รู้จัก พระเดชพระคุณหลวงปู่นั้น ท่านมีคุณต่อ เราท่านทั้งหลายมากเพราะว่า ท่านได้สละชีวิต ถึงสองคราว จึงเข้าถึงพระธรรมกาย แล้วท่าน ได้สอน ลูกศิษย์ทั้งหลาย แล้วก็ถ่ายทอดมาถึงคุณยายอาจารย์ ถึงคุณยายอาจารย์แล้ว ก็สืบทอดมาถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยพระราชภาวนาวิสุทธิ์ เมื่อมีหลวงปู่จึงมีคุณยาย เมื่อมีคุณยายจึงมีหลวงพ่อ เมื่อมีหลวงพ่อจึงมีวัดพระธรรมกาย มีคณะพระภิกษุ สามเณร ญาติโยม วัดของเราได้ขยายกว้างขึ้น จึงมีการบวชพระจึงมีการทอดกฐิน มีการทำบุญ มีการขยายงานของพระพุทธศาสนา เผยแผ่วิชาธรรมกายกว้างออกไป แม้นเราท่านทั้งหลาย ที่อยู่ณที่นี้ที่ได้มาบวช ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไม่มียายไม่มีหลวงพ่อ ก็จะไม่มีวันนี้ เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่จึงถือว่าเป็นต้นบุญ เป็นต้นวิชาเป็นต้นแห่งความรู้ เป็นต้นแห่งทางแห่งความบริสุทธิ์ ผู้แนะนำสั่งสอนเราท่านทั้งหลาย ท่านจึงเป็นต้นแบบที่ดีงามของพระ ภิกษุ ในพระพุทธศาสนา พระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นบุคคลที่กล้าหาญ เป็นบุคคลที่เด็ดเดี่ยว สมควรที่เราตั้งใจจะเอาเป็นแบบอย่าง ในแผ่นดินแดนเกิด คือตำบลสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัด สุพรรณบุรี ที่บ้านเกิดนั้น เป็นแผ่นดินเหมือนใบบัวรูปใบบัว ซึ่งมีน้ำล้อมรอบ แต่ว่ามีทางดินเข้าไปถึง เหมือนใบบัว ที่อยู่ท่ามกลางน้ำ รองรับความบริสุทธิ์ ของน้ำค้างที่ตกมาจากอากาศ เหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้มีความบริสุทธิ์ มีความสมบูรณ์ มีความบริสุทธิ์ มีความงดงาม มีความผ่องใส ลงมาเกิดณแผ่นดินนั้นณบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นอยู่ที่ ตำบลสองพี่น้องอยู่ทางด้าน ตะวันตกเฉียงใต้ส่วนวัดนั้น อยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ มีคลองกั้นอยู่ เมื่อเกิดมาแล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน เป็นคนที่สอนตัวเองได้ เตือนตัวเองได้เป็นคนอยากจะรู้ว่า มนุษย์โกหกกันอย่างไร แต่ว่ายังพูดไม่ได้ นี่เป็นเรื่องเล่าที่ถ่ายทอดกันมา จนกระทั่งถึง พระเดชพระคุณหลวงพ่อและได้เล่ามาสู่ลูกศิษย์จนมาถึงพระอาจารย์ก็ได้รับฟังมาว่า เมื่อพี่เลี้ยงอุ้มท่านเข้าเซเอลนั้น ท่านอยากจะรู้ว่ามนุษย์นี้โกหกกันอย่างไร เอามือชี้ไปที่ดวงจันทร์แล้วก็ร้องอื้ออื้ออื้อ พี่เลี้ยงก็บอกว่าอ๋ออยากจะได้ดวงจันทร์หรือ เดี๋ยวจะเอามาให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็บอกว่านึกในใจว่าอ๋อมนุษย์โกหกอย่างนี้เอง แล้วก็สอนตัวเองได้ เมื่อกำลังคลืบหรือคลานนั้น แม่จะไปทำงานก็ปั้นก้อนข้าวใส่ไว้ในปากท่านหิว ท่านก็เตือนตัวเองสอนตัวเองว่า ตอนนี้เราอย่าไปกวนแม่เขาเลย แม่ก็จะไปทำงาน เราหิวดูดก้อนข้าวนี้ไปก่อน พระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นบุคคลที่ มีความเด็ดเดี่ยว มุ่งมั่นที่จะทำอะไรแล้วก็จะต้องทำให้ได้ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมท้อถอย เป็นต้นว่าในสมัยเด็กๆนั้น วัวหาย ตั้งใจว่า ถ้าตามวัวกลับมาไม่ได้ก็จะไม่กลับบ้าน ในที่สุดท่านก็ตามกลับมาได้จริงๆ จะหาบุคคลอย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่นี้ยากมาก เมื่อ เจริญเติบโตขึ้น ท่านได้ทำการค้าได้ช่วยพ่อค้าขายตั้งแต่อายุ 14 ปีคือ ล่องเรือข้าวไปค้าขายในกรุงเทพ หรือในสุพรรณบุรีนั้น จนกระทั่งบิดาของท่านถึงแก่มรณภาพ ท่านก็รับหน้าที่นี้แทน จนกระทั่งถึงอายุ 19 ปี ได้ล่องเรือไปขายข้าวที่กรุงเทพแล้ว กลับ มาเข้าทางคลองลัด เรียกว่าคลองบางอีแท่น ที่คลองบางอีแท่นนี้เป็นคลองที่ย่นระยะเวลา ในการเดินทางได้หลายชั่วโมง แต่ว่าคลองนี้เป็นคลองที่เต็มเปี่ยมไปด้วย คือโจรชุกชุม ล่องเรือเข้ามาแล้วก็คิดว่า ไอ้น้ำก็เชี่ยว ไอ้คลองก็เล็กไอ้โจรก็ร้ายไอ้น้ำก็เชี่ยวไอ้โจรก็ชุม ระหว่างกาบเรือกับฝั่งนั้นใกล้กันและเสมอกันเวลาโจรจะปล้นก็ จะขึ้นมาที่เรือนั้นได้ง่าย พระเดชพระคุณหลวงปู่ในสมัยนั้นท่าน คิดถึงเรื่องเหล่านี้แล้วก็กลัวตาย แล้วก็เรียก คนงาน มาถือท้ายโดยคิดว่า เมื่อโจรจะเล่นงานนี้ก็จะเล่นงานในท้ายก่อน ถ้าเราจะตายก่อนไม่สมควร และให้ลูกน้องนั้นมาถือท้ายเรือตัวเองถือปืน8 นัดไปนั่งอยู่ที่หัวเรือต่อมาคิดว่า เราเอาเปรียบคนเหล่านี้ไม่ดีเลยทรัพย์สินทั้งหมดนี้เป็นของเรา คนเหล่านี้เราจ้างเข้ามา11 บาท12 บาทเขามีลูกมีเมีย มีพระที่จะต้อง เลี้ยงดู ถ้าเกิดเขาตายไปนี่เราเอาเปรียบเขาไม่สมควร คิดอย่างนี้แล้ว ก็มาถือท้ายแทนถ้าจะตายเราตายเองดีกว่า อย่างนี้เราก็มาถือท้ายเอง ยิ่งใกล้บริเวณที่โจรปล้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกลัวตายมีความหวาดหวั่น แต่เมื่อถึงตรงนั้นนะเรือก็ผ่านไปได้จนกระทั่งออกปากคลอง เรือบรรทุกข้าวเต็มก็จะเข้าคลองเรือของท่านก็จะออกหัวน้ำก็ขึ้นมา เรือจะออกก็ออกไม่ได้เรือจะเข้าก็เข้าไม่ได้ก็จอดประจันหน้ากันอยู่ตรงนั้นเอง ท่านก็คิดว่าการหาเงินหาทองนี้ ช่างลำบากจริงเจียวหนา ต้องเอาชีวิตเขาแลก ในการแสวงหาต้องเอาชีวิตเขาแลกในการเก็บรักษา ถ้าเกิดว่าไม่แสวงหาแล้ว ก็เข้าสังคมเขาไม่ได้เขาก็จะรังเกียจ ว่าเป็นคนจนไม่มีหน้าไม่มีตากับเขา ก็เข้าสังคมเขาได้ลำบาก แต่ว่าการที่แสวงหาทรัพย์มานั้น ก็ไม่มีใครเอาทรัพย์ติดตัวไปได้เลยบุพชนต้นตระกูลของเรา ปู่ของเราพ่อเราตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ พ่อเราแกเจ็บมาตั้งแต่ร่องเรือข้าวเจ็บมาในเรือตลอด ขึ้นฝั่งได้ไม่กี่วันแกก็ตาย เราก็เห็นแกเอาอะไรไปได้เลย เสื้อผ้าเงินทอง พี่เราแม่เราตัวเราแกก็เอาอะไรไปไม่ได้ คนเราตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ทุกอย่าง เราก็เหมือนกันต้องตายแน่นอน เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็ลองตายดู ตายแล้วก็ไปหาคนโน้นไปหาคนนี้ไปหาคนที่รู้จัก นึกว่าเอาดินเอาไม้ขว้างไปเขาก็ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เข้าใจหรือว่าผีขว้างมา นึกไปเรื่อยจนกระทั่งรู้สึกตัว เมื่อรู้สึกตัวก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็อธิษฐานจิตว่า ขอให้เราอย่าได้ตายก่อนเลย ขอให้เราได้บวชเถิด บวชแล้วจะบวชไม่สึกทีเดียว ท่านอธิษฐานบวชใจตั้งแต่ตอนนั้นในอายุ19 ปี บวชใจตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็รีบแสวงหาทรัพย์ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้จ่ายเลี้ยงดูมารดา ไหนว่าท่านจะต้องหาทรัพย์ จนกระทั่งให้มารดานั้นพอเลี้ยงมารดานั้นไปจนตลอดชีวิต จึงเป็นที่พอใจจากนั้นจนกระทั่งอายุ22 ปี ท่านก็ได้คิดที่จะบวช ก็จะบวชที่วัดสองพี่น้องนั่นเอง เมื่อตอนจะบวชนั้น ก็ให้ลูกน้อง เอาเรือ ที่บรรทุกข้าวนั้นไปค้า ที่กรุงเทพ ส่วนตัวท่านเองนั้นเข้าวัด หัดสวนขานนาค ให้ทำความรู้ในเรื่องของธรรมะนั้นจนเข้าใจ แล้วก็บวช พระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นบุคคลที่มี ความตั้งใจมั่น มีความตั้งใจไม่ถอนถอย มีความเด็ดเดี่ยว เมื่อบวชที่วัดสองพี่น้องนั้นก็อาจารย์ ดี พระอาจารย์ดีวัดประตูสารจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอุปัชฌาย์ พระครูวินญานุโยคหรือ อาจารย์เนียงอินทโชโต เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์โหน่งอินทสุวโนเป็นอนุสาวนาจารย์ เมื่อบวชแล้วก็เรียนทีเดียว เรียนสมถะ ทีเดียวในวันนั้น ก็เรียนกับอนุสาวนาจารย์ของตัวเองในวันนั้นคือพระอาจารย์โหน่ง แล้วเรียนกับพระอาจารย์เนียมวัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งพระอาจารย์โหน่งอินทสุวโนและอาจารย์เนียมวัดน้อยนี้ เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังในการปฏิบัติกรรมฐานในยุคนั้น พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เรียน แล้วเรียนกับ พระอาจารย์ สังวรานุวัตร วัดราชสิทธาราม เป็นอันดับ3อันดับที่4เรียนกับอาจารย์พระอาจารย์ยานวิรัตโป วัดพระเชตุพนอันดับที่5เรียนกับพระอาจารย์สิงห์วัดละครธรรม ใกล้วัดระฆังโคสิตารามซึ่งพระอาจารย์สิงห์วัดละครธรรมและอาจารย์ยานวิรัตโปนั้น ก็บอกว่า เธอเรียนได้เร็วความรู้ที่ฉันสู้ศึกษามานานมาช่วยสอนผู้ศิษย์กันต่อไปเถิด ถึงตรงนี้ก็จะรู้ว่า ภูมิจิตภูมิธรรมภูมิรู้ในแนวปฏิบัติธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้น เป็นภูมิรู้ที่ มีความบริสุทธิ์สะอาดมีพลัง และเป็นความรู้ ในภูมิจิตภูมิธรรมชั้นสูง เป็นบุญบารมีของท่านที่ติดตัวมา สำหรับวันนี้ เราคงต้องพอกัน แค่นี้ก่อน คงจะต้องพบกัน ในโอกาสต่อไปจะได้รู้เรื่องราวของมหาปูชนียาจารย์ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายซึ่งเป็นต้นแบบ ของนักปฏิบัติที่ดี ที่สุดนะเป็นนักปฏิบัติที่บริสุทธิ์ที่สุดเป็นนักปฏิบัติที่ไม่มีความท้อถอยผู้มุ่งมั่น ที่จะเผยแผ่วิชาธรรมกาย ตัวเองเป็นผู้ยอมตายและเข้าถึงและสอนคนให้เข้าถึงด้วยวิธียอมตายเหมือนอย่างกับท่าน ท่านปฏิญาณตนว่าท่านได้เข้าถึงและท่านก็กล้าสอนให้คนได้เข้าถึง ท่านบอกว่าท่านยอมตายและเข้าถึงและท่านก็สอนให้คนอื่นยอมตายและเข้าถึงท่านเหมือนกัน คงจะได้พบกัน ในโอกาสต่อไป ขอความสุขความเจริญรุ่งเรืองในธรรมวินัยจงบังเกิดมีแก่พระธรรมทายาท ทุกท่านจงทุกประการเทอญ